ตัดแล้วนั่นไง เขาตัดแล้วนี่เขาตัดทิ้งเขาตัดแต่เช้าเนี่ยมันร้อน อันนี้คือสวนบวบนะเพื่อนๆนี่ ทำบวบ ชมทุ่งบวบสวนบวบนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นทุ่งนาเก่านะคะแล้วเขาเอามาทำ มาปลูกผักค่ะหน้าผักนะคะ เอามาทำผักปลูกผัก สวนบวบค่ะกว้างมากอันนี้หลายไร่เลยนะคะเพื่อนๆ ทำนาทำอ้อยแล้วก็ทำบวบพืชไร่สวนผสมนะคะเพื่อนๆนี่ วิธีปลูกบวบแต่อันนี้คือเอ่อเก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วแล้วก็กำลังใกล้จะ ไอ้นี่ละหมดแล้วนะคะหมดรุ่นเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องรื้อรื้อปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เริ่มเก็บไปแล้วนะคะ
มันก็ดูไม่แก่นะ
มันไม่สวยเขาก็ไม่เอาไง นะคะอันนี้เราพามาดูข้างล่าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนนะคะ ว่ากว้างขนาดไหนเนาะ นี่ค่ะบ้านนอกค่ะบ้านนอกนะคะบ้านเกิดป้าช่วงนี้เอ่อ ดูต้นไม้มันเงียบนะคะซบเซาเนาะบอนสีเราก็เลยพามาชม ไร่นาสวนผสมนะคะสำหรับ เราแถวบ้านเราเดี๋ยวนี้ทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะนะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่ทำงานไม่ไปทำงานในกรุงเทพเราก็มาอยู่บ้านเรา เป็นเจ้าของ เขาเรียกอะไรล่ะคะ เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองเนี่ยนะคะเพื่อนๆ อยู่มีความสุขค่ะบรรยากาศก็ดีดี นี่ อันนี้คือสวนบวบนะคะ ทำบวบทั้งหมดเลย หลายไร่อยู่ค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือด้านบน ตอนนี้เก็บแล้วค่ะมันเริ่มจะหมดฤดูของเขาแล้วนะคะ ลูกจะหมดแล้วเขาเก็บมานานหลายรุ่นแล้ว นี่ลูก ติดค่ะแล้วใช้ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยคอกบ้างอะไรบ้างบ้านเรานะคะก็จะมียาบ้างไหมไม่อันนี้ใช้ฉีดยาเคมีบ้างหรือเปล่าป้าไม่รู้นะคะเพราะว่า เรายังไม่เคยมาถ่าย ตอนนี้ช่วงสงกรานต์มาเที่ยวบ้านค่ะก็เลยมาดูสวน ไร่นาบ้านเราทำอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ทำมาหลายปีเลยนะคะเพื่อนๆไร่นาสวนผสม อยู่ชนบทบ้านนอกมีความสุขค่ะเพื่อนๆบรรยากาศก็ดี ไหนขึ้นท้องฟ้าไม่ได้ <laughs> ไม่เห็นอ๋อนี่ใช่กล้องหน้าไม่ได้ใช้กล้องหลัง นี่นะคะ กล้องหลังกล้องหลังไม่ใช่กล้องหน้ากล้องหลัง นี่นะคะ สวนบวบ พามาชมบรรยากาศนะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนาด้านนี้คือคลองเป็นบ่อนะคะเพื่อนๆเป็นบ่อน้ำที่เขาขุดไว้ใช้ตั้งแต่สมัยโบราณ บ่อเก่าบ่อแก่ของหมู่บ้านระวังตกลูกถอยมา บ่อเก่าบ่อแก่ของหมู่บ้านค่ะผักตบชวาเต็มเลยแต่มีน้ำนะคะเขาก็ใช้น้ำจากตรงนี้แหละค่ะสูบขึ้นมารดผักรด พืชสวนไร่นานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูอันที่เขาเก็บแล้วเนาะ มันก็จะมีอันที่เขาเก็บแล้ว โน่นรถไถ กำลังไถ ผืนใหม่นะคะที่เขารื้อเป็นพวกฟักทองที่เขาเลิกปลูกแล้วเขาไถเดี๋ยวเขาจะลง อันใหม่ ทำหมุนเวียนตลอดทั้งปีค่ะเพื่อนๆมีรายได้ตลอดปีนะคะอยู่ บ้านนอกเราเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีรายได้นะคะมีรายได้ดีเป็นนายของตัวเองสบายใจ มีรายได้ทั้งปีค่ะทางนู้นเป็นถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆแต่มันต้องมีมันมีคลองเนี่ยป้าข้ามไม่ได้นะคะนั่นคือถั่วฝักยาวนะคะ ป่าถั่ว ยังเก็บได้ค่ะ ยังไม่รื้อนะคะยังมีอยู่เขาก็ทยอยเก็บส่งตลาดนะคะวันไหนตลาดมาเอาเขาก็จะเก็บ อันนี้คือบวบที่เขาเก็บไว้ อันนี้เก็บแต่เช้านะคะเพื่อนๆเขาคลุมไว้ค่ะป้าไม่กล้าเปิดนะคะพอดีเจ้าของเขาไม่อยู่เนาะ อันนี้คือที่เขาเก็บไว้แต่ว่าเขาต้องมาเก็บแต่เช้านะคะอากาศมันร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นเนาะ คือ แตงไทยนะคะเพื่อนๆแตงไทยนะคะ นี่คือแตงไทย เนี่ยสุกแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ป่านี้เล็กๆนิดเดียวค่ะ ปลูกแซมกันนู่นนิดนี่หน่อย นี่นะคะ แตงไทยค่ะ ติดลูกอะไรก็ติดหมดเลยเนี่ยเต็มเลยค่ะลูกเต็มเลยเพื่อนๆ ป้าอยู่เกิดที่นี่แต่ไม่เคยได้มานะคะเขาปลูกกันมานานหลายปีแล้วเราไม่ได้มาดู วันนี้ก็เลยพามาชมทุ่งชมสวนนะคะเพื่อนๆมีโอกาสช่วงสงกรานต์ นี่แตงไทยค่ะลูกเบ้อเร่อเลยสุกแล้วนะคะ เออนี่เต็มเลยส่วนตรงนู้นคือฟักค่ะเพื่อนๆนี่คือฟักนะคะพื้นที่ไม่เยอะค่ะแบ่ง ปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ปลูกอันนู้นนะคะ ได้หลายอย่างเลย นี่คือฟัก ไม่กล้าเข้าไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบของเขาเนาะเขายังไม่ได้เก็บ ฟักค่ะติดลูกเต็มเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือป่าฟักนะคะ นี่คือลูกฟัก ส่วนนั้นแตงไทย ทุ่งนาเรา